ในช่วงเวลา1 ปีที่ผ่านมา ปิดทองหลังพระเข้าพัฒนาโครงการต้นแบบถ่ายทอดความรู้ตามแนวพระราชดำริในพื้นที่ 21 หมู่บ้าน 4 ตำบล ใน 3 อำเภอ ด้วยเป้าหมายแรกคือการพัฒนาให้เพียงพอต่อการบริโภคให้ปลอดหนี้ได้ ชาวน่านจำนวน 8,588 คน ซึ่งมีหนี้สินรวมกันประมาณ 52,221,861 บาท ได้เข้ามาร่วมในกระบวนการร่วมคิดร่วมทำอย่างเข้มข้น
คือตอนนี้ไม่ว่าน้ำปากหรือที่ไหนเนี่ยชาวบ้านเขาก็มีความเดือดร้อนโดยเฉพาะเรื่องปากเรื่องท้องเนี่ย เท่าเทียมกันหมด ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนในประเทศไทยนะ ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็มักจะอาศัย วิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบเร่งด่วนอย่างทุกวันนี้ทำการเกษตรก็ทำแบบรีบเร่ง ให้ได้ผลผลิตไว โดยไม่ได้คำนึงว่าผลกระทบระยะยาวที่เกิดขึ้นกับตัวเองกับสิ่งแวดล้อม กับสังคมกับบ้านเมืองเนี่ย เป็นยังไงเพราะว่า สิ่งที่เขาต้องการก็คือทำยังไงให้มีข้าวกินมีเงินใช้ ปลดหนี้ปลดสินตัวเอง
จนถึงวันที่หยาดเหงื่อแรงงานจะแสดงผล พื้นที่ทำนา 3,395 ไร่ ในโครงการต้นแบบมีผลผลิตเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจาก 350 กิโลกรัมต่อไร่เป็น 500 กิโลกรัมต่อไร่ และผลผลิตรวมจาก 1,188 ตัน เป็น 1,697 ตัน ชาวน่านเรียกนาและข้าวเหล่านี้ว่านาปิดทองและข้าวปิดทอง ปิดทองหลังพระร่วมกับผู้เข้าร่วมโครงการจัดพิธีเกี่ยวข้าวนาแรกและพิธีสู่ขวัญข้าวโดยเลือกแปลงนา9 ไร่ของนางติ๋มมังคละซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเคยเสด็จเยี่ยม
เพราะว่านาเดิมที่อยู่ข้างหลังนี่คือมันจะเป็นพื้นที่ลุ่ม คือเวลาน้ำป่าไหลหลากมามันก็จะพัดพาไปเสียหายอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจตัดต้นลำไยออกเลยขุดเป็นนา
ปี51เนี่ยมันห่อน้ำมันท่วมไอ้เนี่ย น้ำมันมาท่วมเลยเอาหินเอา ทรายขึ้นมาเลยเนี่ย มาท่วม เลยเป็นน้านี่มันจะมาเป็นเลยเนี่ยมันจะเป็นดอน พอดีนี้นี่เขามาปรับ
ปกติได้เข้าแต่ใดอัน
ประมาณ50ปลายเจ้า54
ในปีนี้บ่ได้เกี่ยวเลย
บ่ได้เกี่ยวส่วนน้อยเจ้า เสียหายอันเป็นกึ่งไปละเจ้า
เราจะได้สักแต่ใดปีนี้อัน
ปีนี้ยังบ่ฮู้เจ้า
เราจะกุ้มกินกัน
บ่ฮู้ยังบ่พอกินแล้วจังว่าบ่พอกินอยู่ดีแล้ว
ภัยธรรมชาติที่ทำร้ายในจังหวัดน่านที่มีมาช้านานยังคงมีความรุนแรงพื้นที่นาข้าวภายในโครงการจำนวน 45 ไร่ได้รับผลกระทบ ทำให้ผลผลิตรวมเสียหายลดลงประมาณ 22.5 ตันแต่ก็ยังสูงกว่าเดิม 1,674.5 ตัน ความสำเร็จ ด้านสังคม ความเป็นเจ้าของในการทำมาหากิน การสร้างคน การถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ การทำงานรวมกลุ่มกันทำให้มีกฎกติกาเป็นของตนเอง ด้านเศรษฐกิจ ลดค่าใช้จ่ายทำให้รอดพอเพียงยั่งยืน มีข้าวพอกิน การจัดการระบบน้ำที่ดี การจัดการดินการใช้ประโยชน์เกษตรปศุสัตว์ ประมง สร้างอาชีพให้กับชาวบ้าน ปลดหนี้สิน มีรายได้มากกว่ารายจ่าย ด้านสิ่งแวดล้อม การสร้างป่าจากจิตสำนึก ป่าเศรษฐกิจ การใช้ทรัพยากรที่อยู่อย่างจำกัดอย่างเป็นระบบ การลดพื้นที่ทำไร่หมุนเวียน ในขณะที่อุปสรรคคือความเข้าใจของคนในชุมชนในการพัฒนา ผู้นำไม่เข้มแข็งที่จะเป็นผู้นำในการพัฒนา ความไม่สามัคคีของชุมชน ระบบทุนนิยมผูกขาดในพื้นที่ เช่น การปลูกและผลิตข้าวโพด ชุมชนคอแข็งดื่มเหล้าอย่างเดียวและอื่นๆ จนถึงวันนี้นอกจากแนวโน้มที่ชาวน่านภายในโครงการต้นแบบจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว โครงการปิดทองหลังพระได้พัฒนาชาวบ้านขึ้นมาเรียนรู้แนวพระราชดำริจำนวน 100 คน แบ่งเป็นด้านเกษตร 30 คน ด้านน้ำและชลประทาน 11 คน ด้านปศุสัตว์ 12 คน ด้านข้อมูลสังคมเศรษฐกิจ 25 คน และด้านอื่นๆ 22 คนในไม่ช้า ชาวน่าน100 คนนี้จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงตามวาระน่านนำแนวพระราชดำริไปขยายผลให้กว้างขวางทั่วทั้งจังหวัดต่อไป